สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาสนุกกันต่อค่ะหลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะ ต่างคนต่างก็พูดกันคนละเรื่องนะคะ คู่รักต่างวัยที่น่ารัก <laughs> อย่างเหยียนหวังแล้วก็เหยียนหวังเฟยค่ะ ในที่สุดก็ลงตัวกันได้นะคะ ว่าโอเค รู้แล้วว่าท้องแล้วนางเอกของพวกเราก็อยากจะแบบเก็บลูกคนนี้ไว้นะคะ ท่านหวังเยี่ยของพวกเราก็ดีใจมากๆเลย แต่ทีนี้พอได้ฟังประโยคนะคะ ที่เมียพูดมาเรื่อยๆ ก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันมีความผิดปกติอะไรนะอะไรเสินซื่อใช่ไหมคะทีนี้กู้ฮุยเหยียนก็อยากจะรู้แล้วว่าเรื่องราวมันเป็นอย่างไรค่ะจริงๆแล้วอยากจะให้แบบแจ็คพอตเนาะไปลงที่หัวของยายเกาหรันด้วยนะคะ มันคิดแผนการนี้ขึ้นมา เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น กูฮุยเหยียนมองดวงตารูปเมล็ดซิ่งกลมโตของหลินเหวยซี แรงจากมือของนางสำหรับเขาแล้วนับว่าไม่มาก แต่เห็นได้ชัดถึงปฏิกิริยาดึงดันของเจ้าของ บางครั้งนางก็ดื้อดึงเสียจริงๆ เสินซื่อ เขาไม่ได้นึกถึงชื่อนี้มานานหลายปีแล้ว นี่มิใช่ความทรงจำที่มีความสุขอะไรของเขา กูฮุยเหยียนไม่อยากจะเอ่ยถึง โดยเฉพาะไม่อยากจะเอ่ยต่อหน้าหลินเหวยซี ตอนนี้นางยังตั้งครรภ์อยู่ หมอหลวงบอกว่านางต้องสงบใจพักผ่อน กูฮุยเหยียนไม่อยากให้เรื่องราวเก่าก่อนมารบกวนชีวิตของเขาและนาง กูฮุยเหยียนนิ่งเงียบไปพักหนึ่ง น่าจะเป็นครั้งแรกที่เขาปฏิเสธความต้องการของหลินเหวยซี หมอหลวงกำชับว่าให้เจ้าสงบใจพักผ่อน เจ้าพักผ่อนรักษาสุขภาพให้ดีๆก่อน มีอะไรไว้ค่อยคุยกันภายหลัง หลินเหวยซีไม่ยอมปล่อยมือ นางจ้องมองกู้ฮุยเหยียนอย่างดื้อดึง ราวกับคนอาศัยสุราแกล้งเมา หลินเหวยซีก็อาศัยอารมณ์ของสตรีมีครรภ์ถามสิ่งที่ตนเองติดค้างอยู่ในใจลึกๆมาตลอด เหตุใดท่านต้องนำกล่องไม้นั่นติดตัวมาด้วย ตอนแรกเหตุใดท่านรับปากแต่งงานกับข้า กูฮุยเหยียนถอนหายใจเงียบๆ เขานั่งอยู่ข้างเตียง แววตาสงบนิ่งราบเรียบ เหลือบมองสาวใช้ด้านข้างแวบหนึ่ง หวานชิงกับหวานเย่เข้าใจทันที พวกนางรีบก้มหน้าลงและโบกมือให้สาวใช้คนอื่น พากันถอยออกไปจากห้องด้านใน กูเฉิงเหยากับเกาหรันยืนรออยู่ห้องด้านนอก มองลอดผ่านฉากกั้นระหว่างห้องด้านในและห้องด้านนอก สภาพการด้านในมองเห็นแค่รางๆ หวานเย่ออกมาเห็นสายตากู้เฉิงเหยา จ้องมองเข้าไปด้านใน นางแอบขมวดคิ้ว ไม่สนใจอะไรเดินตรงไปข้างกายกู้เฉิงเหยา ย่อกายคำนับซื่อจือเฟย แม้ว่าหวานเยี่ยมองดูนอบน้อม แต่นางใช้ตัวเองบังสายตากู้เฉิงเหยาเอาไว้พอดี กู้เฉิงเหยาได้แต่ถอนสายตากลับ กระแอมกระไออย่างเก้อกระดากเกิดอะไรขึ้น หวังเยี่ยกับหวังเฟยคุยธุระกัน ให้พวกเราถอยออกมา ซื่อจือเฟย หวังเฟยนั้นไม่เป็นอะไรแล้ว พรุ่งนี้ท่านทั้งสองก็ค่อยมาคำนับหวังเฟยเถิดเจ้าค่ะ กู้เฉิงเหยาเองก็ไม่รู้ว่าตนเองยังอยู่ที่นี่คิดทำอะไร แต่วันเย่กล่าวออกมาเช่นนี้ เขาก็ไม่อาจอยู่ต่อแล้ว กู้เฉิงเหยากับเกาหรันได้แต่ขอตัวต้อนออกไป ทั้งสองคนต่างยังคงนิ่งเงียบ ไม่รู้กำลังคิดอะไรอยู่ ตลอดทางที่กู้เฉิงเหยาเดินกลับไปห้องหนังสือ ก็อดนึกถึงภาพเมื่อครู่ที่เห็นรางๆขึ้นมาไม่ได้ หลินเหวยซีเหมือนจะร้องไห้ นางซบไหล่บิดาเขาเอาแต่ร้องไห้อยู่นานมาก เหตุใดนางต้องร้องไห้ ตั้งครรภ์ทายาทของเหยียนหวัง นางไม่เบิกบานยินดีกระนั้นหรือ ความคิดเหล่านี้วุ่นวายสับสนมาก สุดท้ายก็เหลือแค่ประโยคที่ดังก้องในหูของเขาอย่างสลัดไม่หลุด เสียงร่ำไห้ของหลินเหวยซีที่เอาแต่ถามบิดาของเขาอย่างไม่ยอมแพ้ ข้าเองที่เอาแต่เกาะติดท่านไม่ยอมไปไหน ให้ท่านพาข้าออกจากเมืองซุนเต๋อ ต่อมายังหน้าด้านหน้าทนไปขอให้ท่านแต่งกับข้า ตอนแรกท่านแต่งกับข้าเพราะอะไร กู้เฉิงเหยาหัวเราะขึ้นเบาๆ รอยยิ้มแฝงความเศร้าสร้อยอย่างบอกไม่ถูก ที่แท้นางเป็นคนไปเอ่ยเองว่าจะแต่งงานกับบิดา ในครั้งนั้นตอนที่กู้ฮุยเหยียนประกาศว่าจะแต่งกับหลินเหวยซี นั่นเป็นเรื่องต้องห้ามในจวนหวัง ทุกคนต่างอยากรู้ว่าเพราะเหตุใด เห็นกันอยู่ว่า10 กว่าปีมานี้ กู้ฮุยเหยียนยืนกรานความคิดของตนเอง ก่อนเกิดเรื่อง 2-3 วันก็ไม่มีลางบอกเหตุแม้แต่น้อย วันนั้นแท้ที่จริงแล้วเกิดอะไรขึ้น เหตุใดกู้ฮุยเหยียนอยู่ๆจึงตัดสินใจแต่งงานใหม่ คนที่เขาจะแต่งด้วยยังเป็นบุตรสาวผู้ใต้บังคับบัญชา นี่ไม่อาจนับว่าเป็นเรื่องมีเกียรติอันใด แน่นอนกู้เฉิงเหยาเองก็อยากรู้ แต่ทุกคนในจวนหวังล้วนทราบดีว่าเรื่องนี้ถามไม่ได้ มีใครกล้าท้าทายบารมีเหยียนหวัง มาถึงตอนนี้ในที่สุด กู้เฉิงเหยาก็ได้รู้ ที่แท้หลินเหวยซีเป็นคนวิ่งไปหาเอง กล่าวว่าต้องการแต่งกับเหยียนหวังเอง มีหน้าบิดาจึงได้ปิดบังเรื่องนี้ไว้อย่างแน่นหนา แม้แต่เอ่ยถึงก็ไม่ยอมให้พวกเขาเอ่ย กู้เฉิงเหยาอยากจะบอกกับตนเองว่า นางร้องไห้เพราะการตั้งครรภ์มิใช่ความยินยอมพร้อมใจของนาง บางทีนางมีความทุกข์ที่ไม่อาจบอกใครได้ แต่ตอนนี้เขาไม่อาจหลอกตนเองได้อีกต่อไปแล้ว หลินเหวยซีชอบบิดาเขามาก วันนี้นางร้องไห้อย่างลืมตัวเช่นนั้น ถึงกับไม่สนใจเขากับเกาหรันที่อยู่ด้านนอก ล้วนเพราะได้เห็นสิ่งที่สนซื่อทิ้งเอาไว้ เข้าใจบิดาผิด จึงได้ติดค้างอยู่ในใจลึกๆก็เท่านั้น กู้เฉิงเหยาหยุดฝีเท้าลง มองดอกเสาเหยาสีขาวด้านนอกด้วยอาการนิ่งงันไปเล็กน้อย ตอนที่เกาซียังมีชีวิตอยู่ ชอบจัดวางต้นไม้ดอกไม้เหล่านี้อย่างมาก ดอกเสาเหยาที่ดูเรียบหรูสวยสง่านี้เป็นดอกไม้ที่นางชอบ นางนิสัยใจร้อนเช่นนั้น กลับมีความชอบที่ต้องการความใจเย็นและละเอียดอ่อนเช่นนี้ได้ กูเฉิงเหยาคิดถึงตรงนี้ ก็ลอบหัวเราะเยาะตนเอง บางทีแต่ไหนแต่ไรมา เขาไม่เคยเข้าใจเกาซีเลยกระมัง เกาซีไม่ใช่คนใจร้อน ก็เหมือนกับที่นางมิใช่ว่า ไม่มีกิริยาอาการอ่อนหวานออดอ้อน ในห้องนอนกลิ่นหอมอ่อนๆลอยอวน สาวใช้ถอยออกไปหมดแล้ว แม้แต่เกาหลันกับกู้เฉิงเหยาก็ถูกไล่กลับไป ในห้องไม่มีคนนอกอีกแล้ว ในที่สุดหลินเหวยซีก็วางใจถามวาจาเหล่านี้ออกมา หวังเย่ในใจท่านแท้จริงข้าคืออะไรกันแน่ กูฮุยเหยียนเองก็นิ่งอึ้งไป เขาทนเห็นนางร้องไห้ไม่ได้ ทนเห็นนางกล้ำกลืนเหมือนโดนรังแกไม่ได้ ถึงกับทนเห็นนางยิ้มให้ผู้อื่นไม่ได้ หลายเรื่องเปลี่ยนแปลงไปอย่างเงียบๆนานแล้ว หลินเหวยซีเป็นข้อยกเว้นเพียงหนึ่งเดียว ในชีวิตอันแสนแห้งแล้งน่าเบื่อหน่ายตลอดหลายปีมานี้ของเขาสำหรับเขาแล้วหลินเหวยซีคือสิ่งใดหรือหลินเหวยซีไม่รอคำตอบของกู้ฮุยเหยียน นางกล่าวต่อทันทีว่าวันนี้ข้าพบสิ่งของที่อดีตหวังเฟยเซินซื่อทิ้งเอาไว้ในห้องหนังสือ สาวใช้ของข้าไม่ทันระวังทำแจกันดอกไม้แตกทำให้จดหมายด้านในเปียกหมด ก่อนหน้านี้กู้ฮุยเหยียนได้ยินคนเล่าเรื่องนี้แล้ว แต่ในตอนนั้นหลินเหวยซียังหมดสติอยู่ ไหนเลยเขาจะมีกระจิตกระใจสนใจเรื่องเหล่านี้ แม้ว่ามาได้ยินอีกครั้งในยามนี้ กู้ฮุยเหยียนก็กล่าวเพียงว่าเปียกแล้วก็เปียกไป ตากแห้งก็ได้ หลินเหวยซีได้ยินคำตอบนี้ โทสะที่เกิดขึ้นอย่างไร้ที่มาที่ไปในใจ ในที่สุดก็ค่อยบรรเทาลงบ้าง นางถามต่อว่ากล่องใบนั้นไม่นับว่าเล็ก ยามเดินทางนำติดตัวมาด้วยก็น่าจะหนักเกะกะอยู่บ้างไฉนท่านจึงนำติดตัวมาด้วย ความจริงหากหลินเหวยซีไม่เอ่ยถึง กู้ฮุยเหยียนก็ลืมเรื่องนี้ไปแล้ว กู้ฮุยเหยียนถอนหายใจ เห็นท่าวันนี้ไม่พูดให้กระจ่าง เกรงว่านางคงไม่ยอม กู้หุยเหยียนช้อนหมอนนุ่มรองด้านหลังของหลินเหวยซีอีกใบ แล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงไม่ใส่ใจอย่างยิ่ง เป็นสิ่งของที่เซินซื่อทิ้งเอาไว้ไม่ผิด จดหมายข้างในคือจดหมายในอดีตหลายปีแล้ว ด้านในน่าจะยังมีของส่วนตัวบางอย่างของกู้เฉิงเหยาด้วย นางเก็บรักษาเอาไว้อย่างดีมาตลอด ไม่ยอมให้ใครแตะต้องและไม่ให้ใครดู ต่อมาพอนางป่วยจากไป ในตอนนั้นข้าไม่ได้อยู่ที่จวน ท่านแม่ก็จากไปตอนต้นปี ในจวนไม่มีคนดูแลรักษา ดังนั้นกล่องไม้นี้จึงวางไว้ที่ห้องหนังสือของข้า อย่างไรด้านในก็เป็นสิ่งของของผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว และยังมีเส้นผมแรกเกิดของกู้เฉิงเหยา หากตกอยู่ในมือผู้อื่นย่อมไม่เหมาะ ข้าเลยเก็บเอาไว้มาตลอด กูฮุยเหยียนกล่าวอย่างไม่ใส่ใจนัก แต่ความจริงเขากำลังคิดว่าเป็นบ่าวคนไหนที่คิดตัดสินไปเอง เอากล่องนี้มาวางตากอากาศด้วย เขาดูแลกล่องไม้นี้ก็คือดูแลจริงๆ ย่อมไม่วางไว้ในที่ซึ่งอาจตกหล่นหรือถูกกระแทกเอาได้โดยง่าย เป็นผู้ใดจงใจเอามาวางไว้ต่อหน้าของหลินเหวยซี ขอบมุมกล่องไม้ใบนั้นถูกถูจนลบเหลี่ยมมุมไปแล้ว กำไลหยกด้านในก็ถูกลูบจนเงาแวววาวอย่างยิ่ง ปกติท่านไม่ได้หยิบออกมาดูบ่อยๆหรอกหรือ กู้หุยเหยียนมองหลินเหวยซี กล่าวน้ำเสียงนิ่งเรียบอย่างยิ่งว่าข้าคงไม่ได้ว่างขนาดนั้นกระมัง หลินเหวยซีแอบพึงพอใจอยู่บ้าง นางแซงไอปิดบังสีหน้า และยังคงรักษาสีหน้าเรียบเฉย ท่าทีเอาจริงเอาจัง ความจริงแล้วพอมาสงบใจคิดอีกที หลินเหวยซีก็รู้สึกว่าในตอนนั้น นางเหมือนเดินเข้าตรอกในชุมชนที่ปิดตาย ครึ่งปีมานี้กู้หุยเหยียนส่วนใหญ่ไม่อยู่จวน กว่าจะได้กลับมา เขาอยู่ที่ไหนทำอะไร หลินเหวยซีรู้ดีที่สุด กู้หุยเหยียนยุ่งมากจริงๆ และพอมีเวลาว่าง ก็จะมาอยู่เป็นเพื่อนนาง ไหนเลยจะมีทีท่าเหมือนว่าลืมภรรยาเก่าไม่ได้ แล้วชอบเอาแต่จ้องมองสิ่งของระลึกถึงคนที่ตายจากกันไปแล้ว ปมในใจหลินเหวยซีคลี่คลายออกแล้ว แต่นางตอนนี้ถือว่าตนมีบุตรของเหยียนหวังอยู่ในครรภ์ก็ยิ่งใจกล้าไม่เกรงกลัว นางเชิดคางแหลมงามได้รูปขึ้น เค้นถามเรื่องในตอนนั้น หวังเย่ได้ยินว่าท่านกับหวังเฟยเซินซื่อเป็นรักแรกพบ คิดว่าตอนแรกพบกันคงต้องเป็นภาพที่งดงามมากกระมัง ไหนเลยจะเหมือนข้า ท่านนำคนมายืนอยู่นอกบ้านข้า ไม่ให้ซุ้มให้เสียง ข้าไม่รู้ทะเลาะกับท่านป้า โดนท่านได้ยินไปเท่าไหร่ เทียบกันแล้วเกรงว่าสภาพข้าคงน่ารังเกียจมาก กู้หุยเหยียนแอบทอดถอนใจ สตรีช่างน่ากลัวเสียจริงๆ นางจะรื้อบัญชีเก่าขึ้นมาอีกเท่าไหร่กันนะ กู้หุยเหยียนกล่าวว่าความจริงก็มิอาจกล่าวเช่นนั้น ในตอนนั้นข้ากำลังยุ่งกับการขับไล่ข้าศึก ไม่ได้สังเกตเรื่องอื่น แต่พอมาถึงเจ้าภาพประทับใจแลกฝังลึกมาก กู้หุยเหยียนเหมือนนึกภาพในตอนนั้นขึ้นมาได้ มุมปากแอบยิ้มเล็กน้อย หลินเหวยซีถลึงตาใส่เขาอย่างไม่พอใจ ท่านยังจะยิ้มอีกหรือ ในใจท่านต้องรังเกียจข้าแน่เลย มิใช่ วาจานี้กู้หุยเหยียนพูดได้หนักแน่นเป็นอย่างมาก แทบจะออกมาจากก้นบึ้งจิตใจ ตอนเจ้าด่าคนน้ำเสียงทั้งน่ารักทั้งรัวเร็ว อันที่จริงแล้วน่าฟังมาก หลินเหวยซีกัดฟันกรอด นี่ช่างเป็นการลบหลู่ศักดิ์ศรีของนางเสียจริง ถึงกับกล้าบอกว่านางด่าคนได้น่าฟังหรือ กูฮุยเหยียนเห็นหลินเหวยซีเริ่มโมโห ก็รีบหุบยิ้มไม่หยอกนางต่อ เอาละเอาละอย่าได้โมโหเลย ตอนนี้เจ้าไม่ใช่ตัวคนเดียวอีกแล้ว มิอาจกระทบกระเทือนและไม่อาจโมโห ข้าหาได้ถือสาเรื่องวันนี้ในห้องหนังสือ เจ้าอยากทำอะไรก็ได้ทั้งสิ้น กูฮุยเหยียนนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะเอ่ยขึ้นมาเหมือนไม่ได้ใส่ใจนักว่า เรื่องในอดีตก็ผ่านไปแล้ว ข้าย่อมไม่ทำเรื่องอะไรที่ไร้สาระเช่นนั้นอีก วาจานี้พูดได้งุนงงยิ่ง แต่หลินเหวยซีฟังเข้าใจความหมายของกู้ฮุยเหยียน เขาต้องการจะบอกว่าเรื่องเสินซื่อสำหรับเขาก็คืออดีตไปแล้ว เขาไม่อยากให้ทุกคนในจวนคิดเช่นนั้น คิดว่าเขายังคงอาลัยอาวรณ์ภรรยาเก่าไม่ลืม เอาของของนางมาดูต่างหน้าเป็นประจำอะไรพวกนี้ สำหรับเหยียนหวังที่ไม่ว่าเรื่องอะไรก็เน้นประสิทธิภาพ เรื่องนี้ถือเป็นเรื่องเสียเวลาโดยเปล่าอย่างแท้จริง ลินเหวยซีรู้ว่าตนเองควรพอใจได้แล้ว มีภรรยาที่ไหนหรือค้นข้าวของที่คนก่อนทิ้งเอาไว้ออกมา แล้วเอะอะโวยวายหาเรื่อง สามีพูดจาเสียงอ่อนด้วยก็ถือว่ามิใช่เรื่องที่พบเห็นได้ง่ายแล้ว การจะมาอธิบายอย่างอดทนและยังใจกว้างเช่นเหยียนหวังนี้ หาได้ยากยิ่ง เรื่องใดก็ตามไม่ควรเอาเรื่องถึงที่สุด นี่ก็คือหลักการที่หลินเหวยซีเข้าใจมาตั้งแต่เด็ก นางเม้มปากกล่าวเบาๆว่าก็ได้ พอนางกล่าวจบก็ยังมีความรู้สึกไม่ยินยอม จึงถามขึ้นมาว่าหวังเยี่ย ไม่ว่าเรื่องอะไรท่านก็เน้นประโยชน์โดยตรง เช่นนั้นวันหน้าข้าตายไป ท่านจะรู้สึกว่าการระลึกถึงข้าเป็นเรื่องเสียเวลาด้วยใช่หรือไม่ หลินเหวยซีคราวนี้สีหน้ากู้หุยเหยียนเคร่งเครียดขึ้นมาจริงๆแล้วกลิ่นอายโกรธกุ่นเผยให้เห็นเหยียนหวังที่แตกต่างออกไปเป็นอีกคนออกมาทันที ห้ามพูดอย่างนี้อีก นี่ก็คือภาพที่แท้จริงของกู้หุยเหยียน กับคนนอกเขาเป็นเช่นนี้มาตลอด หลินเหวยซีรับคำอ๋อ ขึ้นเสียงหนึ่งอย่างไม่ยินยอมนัก ผ่านไปคู่หนึ่งก็ลอบชำเลืองมองกู้หุยเหยียน แล้วพูดเอาแต่ใจว่า ที่ข้าแช่งก็แช่งตัวข้าเอง ท่านโมโหอะไรน่ะ หลินเหวยซีก็เป็นคนมีความสามารถเช่นนี้ ครูหนึ่งยั่วเขาจนโมโห อีกคู่ต่อมาก็ทำเอาเขาแทบจะร้องไห้ กู้หุยเหยียนเหลือบมองนางแวบหนึ่ง ค่อยๆสะกดเก็บกระแสกดดันลง รู้ผิดแล้วใช่หรือไม่ ครั้งหน้าห้ามพูดอย่างนี้อีก หลินเหวยซีรับคำ แล้วก็แอบบ่นงึมงำเบาๆ ไม่หยุด ข้าไม่ได้ผิดเสียหน่อย กู้หุยเหยียนได้ยิน แต่แซงทำไม่ได้ยิน ไม่อย่างนั้นเขาก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรกับท่านบรรพชนผู้นี้ของเขาดีแล้ว กู้หุยเหยียนประคองหลินเหวยซีลงนอน แล้วเหน็บเก็บชายผ้าห่มให้กับนาง เจ้าร้องไห้มาตั้งนาน นอนลงพักผ่อนสักครู่เถอะ เจ้าวางใจนอนหลับให้สบาย ข้าจะคอยเฝ้าเจ้าอยู่ที่นี่พ่อหลินเหวยซีรู้ว่ากู้หุยเหยียนจะอยู่เฝ้านาง ในใจก็รู้สึกสงบลงมากดังคาด การร้องไห้เป็นเรื่องเสียพลังงานมากจริงแท้ หลินเหวยซีลงนอนได้ไม่นานก็หลับไปอย่างรวดเร็ว กูหุยเหยียนนั่งมองนางหลับอย่างเงียบๆ ไม่รู้ผ่านไปนานเท่าไหร่ จนกระทั่งแสงสว่างด้านนอกก็เริ่มมืดลง ในห้องก็เริ่มมองเห็นภาพได้เลือนลาง กู้หุยเหยียนจึงได้ลุกขึ้นยืน ส่งเสียงเรียกสาวใช้ที่รอรับใช้อยู่ด้านนอกว่า เตรียมอาหารร้อนๆให้หวังเฟย พอนางตื่นต้องให้นางกินข้าว เอาเถอะถึงตอนนั้นพวกเจ้าก็มาตามข้าที่เรือนหน้าด้วย หวานชิงกับหวานเย่กล้าไม่รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่กับหลินเหวยซี แต่ตอนหน้าเหยียนหวังก็เชื่อฟังราวกับนกกระทาตัวน้อย พวกนางรับคำเสียงเบายิ่งว่าเจ้าค่ะ แล้วมองกู้หุยเหยียนหายลับไปตามระเบียงทางเดิน สีแดงชาติอย่างนอบน้อม จนกระทั่งไม่ได้ยินเสียงฝีเท้าหนักแน่นเป็นจังหวะอีก พวกนางจึงได้ถอนหายใจเฮือก กู้หุยเหยียนกลับไปที่ห้องหนังสือ ตลอดทางไม่รีบไม่ร้อนแต่ก้าวเท้าเร็ว สองคำนี้ฟังแล้วขัดใจ แต่รวมกันเป็นความสมบูรณ์แบบประจำตัวของกู้หุยเหยียน เขาไม่ได้ให้คนจุดตะเกียง ทั้งยังนั่งนิ่งอยู่ในความมืด นิ่งเงียบอยู่เป็นนาน กู้หมิงตายืนอยู่หน้าห้องเคาะประตูสามที หวังเยี่ย กู้หุยเหยียนไม่ได้ส่งเสียงตอบ แต่กู้หมิงตาก็เข้ามา นี่ถือว่าผิดวินัยทหาร กู้ฮุยเหยียนกวาดตามองเขาด้วยสายตาเรียบเฉยแวบหนึ่ง ไม่ได้เอาเรื่องที่เขาเสียมารยาทแต่ถามขึ้นว่าเจ้าอยากจะพูดอะไร พวกเขาสองคนรู้จักกันมา20 กว่าปี ร่วมเป็นร่วมตายมาด้วยกันหลายครั้ง รู้ใจกันโดยไม่ต้องเอ่ยวาจา แม้ว่ากู้หุยเหยียนไม่พูดอะไรสักคำ กู้หมิงตาก็รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ แม้ว่ากู้หมิงตายังไม่เอ่ยปากถามออกมา กู้หุยเหยียนก็เดาได้ว่าเขานั้นจะพูดอะไร หวังเย่เรื่องอดีตหวังเฟยเซินซื่อ เหตุใดท่านจึงไม่บอกหวังเฟย กู้หุยเหยียนเงียบงันไปคู่หนึ่งค่อยกล่าวว่า ผู้วายชนเป็นใหญ่ย่อมต้องให้เกียรติ จะพูดเรื่องพวกนี้ไปใหญ่กัน แต่ตอนนั้นท่านมิได้ยินยอมแต่งงานกับนาง กู้หมิงตาสีหน้าไร้อารมณ์ แต่ที่พูดออกมากลับใจกล้าจนน่าตกใจ ถึงกับก่อนที่พระชายาผู้เฒ่าจะมีจดหมายมาถึงท่าน ท่านก็ยังไม่รู้จักคุณหนูตระกูลเสินผู้นั้นเลย เอาล่ะค่ะเพื่อนๆขาโป๊ะแตก <laughs> ก็กลายเป็นว่านะคะทางด้านพระเอกของพวกเรานั้นไม่ได้มีใจอะไรไม่ได้เป็นรักแรกพบอะไรกับหวังเฟยเซินซื่อนั่นเลยนะคะ เป็นเรื่องที่ถูกแต่งขึ้นมาเป็นเรื่องจินตนาการของหวังเฟยเซินซื่อคนเก่านั่นเองค่ะ ที่แบบว่าโอ๊ยแต่แล้วหลัวฉันรักฉันมากเป็นรักแรกพบอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เลยกลายมาเป็นตำนานเฟกๆไปนะคะ ก็ได้รู้มาจากนี่เลยค่ะ ท่านกู้หมิงตานะคะ คนสนิทของท่านกู้หุยเหยียนอีกทีหนึ่งแต่ว่ากู้หุยเหยียนเขาเป็นผู้ใหญ่นะคะ รุ่นใหญ่ไฟกระพริบค่ะ ก็ในไหนๆก็หวังเฟยเซินซื่อก็เสียชีวิตไปแล้วเนาะก็ไม่ต้องไปพูดอะไรให้คนที่เสียชีวิตไปต้องมีความหมองมัวแล้วกันก็เอาไปตามที่คนเคยลือนั่นแหละเนาะ <laughs> เอาละค่ะ พวกเราคนอ่านพวกเรารู้นะคะ พวกเราดีใจค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ